จริงๆแล้วทุกคนจะรู้ดีหมดเลยค่ะว่าจริงๆแล้วอ่ะคิมจะเป็นคนที่ชอบทานอาหารอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าตอนนี้ค่ะพอได้เป็นพรีเซนเตอร์เป็นครอบครัวเดียวกันกับเจเล่ก็จะต้องดูแลตัวเองหน่อยเพราะฉะนั้นก็จะแบบว่าก็จะทานเจเล่แทนมื้อเย็นนะคะแล้วก็จะปฏิเสธทุกอย่างเลยค่ะของทอดของมันอะไรไม่กินเลยค่ะ
แล้วนอกจากนี้ต้องมีการเตรียมตัวยังไงบ้างไหมคะพอรู้ตัวว่าจะได้มาเป็น
ทานก็จะทานแทนแบบเวลาเราอยากแบบไม่อยากทานอาหารแต่ว่าก็อยากทานเจเล่มันก็ช่วยแบบว่าอยู่ท้องอะไรอย่างเงี้ย
ทำไมพี่ไม่เคยมีแบบไม่อยากทานเลยนะคะ
ที่แบบชอบทานมากๆอยู่แล้วอะค่ะแต่ว่าพอถ่ายกินทั้งวันอะไรเงี้ยมันก็อยู่ท้องจริงๆ
ใช่ไหมคะและเห็นบอกว่าแต่ละรสชาติเนี่ยนะคะปริมาณแคลอรี่ก็ต่างกันด้วยอย่างที่น้องคิมถืออันนี้แมคคาเรนใช่ไหมคะอันนี้นี่ต่ำสุดเลยสามสิบแคลอรี่เท่านั้นเองซึ่งต่อให้คุณนะคะทานสองสองถุงก็ยังน้อยกว่าการทานข้าวหนึ่งจานนะคะก็อยู่ท้องสงสัยที่นี่นะคะต้องไฮแคลเซียม อะไรแบบนี้นะคะเอาละค่ะภาพยนตร์โฆษณาชิ้นนี้หลังที่วันนี้พวกเราโชคดีมากๆที่ได้มีโอกาสมาที่นี่แล้วก็ชมก่อนใครนะคะ
ตรงนี้นะครับหนึ่งสองสาม เก้าหนึ่งนะครับ
ค่ะ
ทำอะไรบัว
อัดเสียงไว้ของใครอ่ะคนตีน
ใส่เสียงของใครของใครอ่ะ
ของพี่แก๊กพี่แก๊ก
สวัสดีค่ะมกทีฟูค่ะ
พี่ถ่ายรูปหน่อยไหมคะ
หนูก็ไม่รู้ว่ามันออกมาได้ยังไง แต่ว่าหนูก็ไม่ได้อยากจะหาหรอกนะคะ ว่าใครเป็นคน capture หรือว่าใครอะไรอย่างเงี้ยลืมเรื่องนั้นไปเลยค่ะ เพราะว่าหนูหนูไม่อยากมีเรื่องอะไรกับใคร แต่ว่าคือเรื่องคุยกันอะไรอย่างเงี้ยคือเราเราคุยกันแบบนี้ในกลุ่มของเราอยู่แล้ว ทั้งสี่หัวใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือจะมีแบบคิดถึงกันหน้าอะไรอย่างเงี้ยซึ่งหยอกล้อเล่นกันอะไรอย่างเงี้ยซึ่งอาจจะเล่นกันก็อาจจะดูภาพที่ออกมามันดูเหมือนหนูแบบ เออทำไมดูแบบแย่จังวะอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าก็ก็เอออาจจะเล่นกันเกิน limit ไปหน่อยอะค่ะ ตอนนี้ก็พยายามเล่นกันให้น้อยลงเพราะเราไม่
แสดงว่าความคิดถึงเนี่ยไม่ได้หมายถึงว่าเชิงชู้สาว
ไม่ได้หมายถึงอย่างนั้นเลยค่ะ คือเราก็เป็นพี่น้องกันมาตลอด แล้วก็ตอนนี้ก็ยังเป็นพี่น้องกันอยู่
แต่คนตีความว่ามันเป็นเชิงชู้สาวแบบ
เป็นไปได้ค่ะ ความรู้สึกของคนมันก็เป็นเรื่องธรรมชาติเราอ่านเรายังแบบเฮ้ยเราเราเขียนอย่างนั้นเหรออะไรอย่างเงี้ย
อย่างลายที่หลุดกลายทำให้ว่าพี่เจเองเขาก็เหมือนอาการน้อยขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยจริงไหมคะ
มันก็อาจจะเล่นกันเล่นกันแบบว่าไม่รู้เวล่ำเวลาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เกินไปอะไรอย่างงี้ ก็เลยอาจจะทำให้ใครเขาเข้าใจผิดกันบ้างซึ่งมันก็เป็นธรรมชาติของคนที่อาจจะ
เข้าใจผิดไหมคะ
พี่เจษเขาไม่ได้ไม่พอใจอะค่ะ แต่ตอนนี้คือมันมีเรื่องอะไรเยอะมากแล้วพี่เจษเขาจะเป็นคนที่ชอบลงคำคมอยู่แล้ว ซึ่งแบบมีอะไรนิดเดียวอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะเป็นคนที่ชอบระบายทาง ไอ จี อะไรอย่างเงี้ย
เข้าเรื่องไอจี
แต่ล่าสุด
ใช่ค่ะ
จนเป็น
ลักขโมยกินอะไรอย่างเงี้ย
มีลูกปืนก่อน
คือ
ด้วยอะไรเงี้ย
ด้วยความที่พี่เจษเขามีปัญหาเยอะมากตอนนี้คือขโมยก็ขึ้นบ้านที่ที่กองก็มีเรื่องแบบเรื่องไฟไหม้อะไรอย่างเงี้ยสปริงเกิลทำงานเลยเขาก็เครียดของเขาแล้วก็ก็เลยอาจจะลงระบายอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าหนูว่าก็ไม่
หลายหลาย
เออเพราะว่ามันดูเหมือนเขาเครียดมากลง
หลายคนเลยเอาไป
เขาบอกว่าเขาบอกว่าเรื่องปืนนั้นก็หมายถึงโจร
แต่หลายคนเอาไปโยงเกี่ยวกับเรื่องเรากับพี่หมากไปเลย
ใช่ค่ะซึ่งมันก็ตอนแรกเราก็เห็นเราก็เออช็อกเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยว่าแบบเอ้าเดี๋ยวเดี๋ยวมีคนเขียนเพราะว่ามีคนเข้ามาคอมเมนต์ด้วยว่าเอออย่างเงี้ยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่มันไม่มีอะไร
อืม แต่ก็ล่าสุดพี่เขาก็ออกมาชี้แจงแล้วผ่านไอจีว่าไม่ได้เกี่ยวกับหมาก
อ่าใช่ค่ะ
แสดงว่าเราต้องรีบเคลียร์เลยป่ะครับคิมพอเห็นข้อความปุ๊บ
กันให้เข้าใจไหมอ่ะ
เรายังเคลียร์เคลียร์กับพี่เจษเลยป่ะ
จริงๆก็ก็เคลียร์กับพี่เขาแล้วนะส่วนตัวพี่หมากเองก็เคลียร์แล้วอะไรเงี้ยว่าไม่ได้มีอะไรไม่ได้ตั้งใจจะคิดอะไรกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แสดงว่าก่อนหน้านี้พี่เจก็มี เหมือนแบบหึงหึงหึงหวงบ้าง
มีห่วงไหมคะ
ก็ อย่างที่บอกค่ะว่ามันก็เป็นเรื่องธรรมชาติของคนก็อาจจะมีข้อสงสัยอะไรเงี้ยอาจจะมีแบบคำถามตั้งคำถามบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งเป็นเรื่องธรรมดาของคนแต่ว่า แต่ตอนนี้ก็ยังโอเคอยู่ค่ะทุกอย่างก็เหมือนเดิม
แต่ก่อนหน้านี้เขาบอกว่าเหมือนหมากเนี่ยทำตัวเหมือนเป็นแท็กซี่ขับรถไปรับไปส่งคิมด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่มีเลยค่ะ
มีไหมคะเขามีหนังสือพิมพ์เล่มหนึ่งลงอะไรอย่างเงี้ยว่าไป
ไม่มีไม่มีค่ะ
อืม
รับคิมไปรับคิมไปทำงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
ไม่มีค่ะหนูขับรถเองตลอดเวลาเลยค่ะ
จริงๆมันมีข่าว
วันเซ็น
อะไรนะคะ
เขาบอกว่าตอนที่เซ็นสัญญาเจเล่หมากก็ไปรับ
สัญญาเจเล่ หมากก็ไปรับ
กับกับกับวันที่ถ่าย
เอ่อวันที่มาเซ็นสัญญา
ไม่ค่ะ
วิดีโอด้วย
หมากมาเฝ้าหน้าห้องวันที่เซ็นสัญญามารับอะไรอย่างงี้จริงไหมคะ
ไม่มีค่ะ หนูยังจำไม่ได้เลยค่ะว่าหนูเซ็นสัญญาตอนไหนหนู หนูไม่เซ็น
แต่พี่หมากไปรับไปส่งมีบ้างไหมคะ
พี่หมากไม่เคยไปรับไปส่งหนูเลยค่ะไม่เคยมีแต่แบบว่า มีมีมาหาที่กองละครนะคะก็มาหาพี่แบร์ตอนที่ถ่ายเรื่องแรงปรารถนาอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะก็จะมีมาบ้างเพราะว่าเขาก็ถ่ายละครอยู่แถวๆนั้นเขาก็เลยแวะมาหาเพื่อนๆอะไรอย่างเงี้ยซึ่งแบบมันก็ไม่ไม่เกี่ยวอะไรอ่ะ
อย่างในไลน์ที่หลุดออกมาก็หลายคนก็บอกว่าเป็นวิวหลุดวิวเป็นคนปล่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
หนูไม่หนูไม่ขอพูดละกันเพราะว่า
อือหือ
หนูก็เองก็ไม่รู้ก็ไม่ไม่รู้จริงๆอะค่ะว่าว่าเป็นใครอะไรอย่างเงี้ยเออไม่ไม่อยากหา
แต่ว่าคือ
แต่เราก็อยากให้
ด้วย
คิมคิมคิมคิดไว้ไหมว่าคนที่ปล่อยเขาต้องการอะไร
ต้องการอะไร
ในใจคิดไว้ไหมแบบ
มันก็ชัดเจนอยู่แล้วค่ะว่าเขาก็ capture อะไรที่ทำให้หนูเสียอยู่แล้วอืม
แต่ไม่ได้มาจากฝั่งเราใช่ไหมคะ
ก็เป็นเห็นชัดอยู่แล้วว่ามันมาจากโทรศัพท์
แต่ในข่าวที่ตอนแต่ในข่าวที่ตอนนี้เหมือนบอกว่าหมากเนี่ยเหมือนมาดัดจีบคิมทำให้เหมือนวิวก็ไม่พอใจด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยต้องมีต้องมีแบบปล่อยบางสิ่งบางอย่างออกมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมไม่ไม่รู้ว่าค่ะแต่ว่ามันก็อาจจะมีแบบการเข้าใจผิดอะไรกันซึ่งเกิดขึ้นมันก็เป็นเรื่องธรรมดา
คุณว่าไงไหมคะ
ความสัมพันธ์เรากับพี่เจฟตอนนี้เป็นยังไง
ตอนนี้ก็ยังเหมือนเดิมอยู่ค่ะไม่ได้มีอะไรเลยนะคะ
ยังเป็นแฟนเป็น
เพราะอย่างแบบเขาดูเหมือนพี่เจเขาก็มีคำถามในใจแล้วยังมีคนมาพูดถึงอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อืม
มันต้องเออ
ณวันนี้เคลียร์หรือยังคะ
เคลียร์แล้วนะคะก็ไม่ไม่มีอะไรค่ะทุกอย่างก็เหมือนเดิม
มีไปถามพี่เจษไหมคะว่าคำว่าลักกินขโมยกินนี่หมายถึงอะไรอะไรอย่างเงี้ย
เขาบอกว่าเป็นเรื่องโจรขโมยขึ้นบ้านอะไรอย่างเงี้ยซึ่งพี่จ๋าก็เข้าไปคอมเมนต์คือมันก็มันไม่เกี่ยวอะค่ะเออไม่เกี่ยวจริง
ของพี่เจนรูป
แบบรูปในที่เปิดต้นต้นรักริมรั้วมันไม่มีเหลือ
ที่ที่มี
อะไรนะคะ
ที่มีไอจีพี่เจษแล้วอะไรอย่างเงี้ย
เขาลบไปแล้วอะค่ะ
หมายความว่าอะไรนะคะ
คือในไอจีพี่เจษอะไม่มีรูปของหมากแล้ว ตั้งแต่เปิดกล้องอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อเหรอ ไม่น่ามั้งคะไม่รู้อ่ะหนูไม่รู้จริงๆค่ะหนู
จริงจริงๆการถ่ายละครต่อเพราะละครยังดำเนินการ
ก็ยังก็ยังเหมือนเดิมอะค่ะ เราก็ทำงานของเราคือเราก็ต้องต้องอยู่ตรงเนี้ยซึ่งพี่หมากเขาก็เป็นพระเอกของเรา เราก็ต้องทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดต่อไปอะ
เขามีคุยกันไหมคะสองคนนี้มีแบบว่าเคยคุยกันเคยเคลียร์กันถึงเรื่องข่าว
ไม่รู้ว่าค่ะ แต่ว่าก็ก็ได้ยินว่าพี่หมากก็โทรไปหาพี่เจษบ้างนะอะไรอย่างเงี้ย
คุย
ก็คุย
เรื่องเคลียร์เรื่องเรา
แต่พี่เจษก็บอกว่าก็ไม่เป็นไรอะไรอย่างเงี้ยก็เคลียร์กันรู้เรื่องจบไม่มีอะไร
เขาติดใจอะไรในตัวหมาก
ตอนนี้ไม่มีนะคะ เพราะว่ามันก็ตั้งแต่ครั้งนู้นมันก็นานแล้วอะค่ะ ตั้งแต่ข่าวมา
เขาเคยหึงเราเพราะมา ต้องไหม
เขามีแบบอาจจะมีตั้งคำถามขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ในฐานะที่เราเป็นคนกลาง
เป็นคนกลางไม่ไม่รู้ค่ะ ไม่ไม่อาจมั้งคะ
มันมีผล
เราก็ต้องทำงาน
จะทำให้เราสนิทกันน้อยลงไหมคะ
กับหมากเนี้ยค่ะ
อาจจะเล่นกันน้อยลง ยอมรับค่ะว่าเราก็ไม่กล้าส่งอะไรหาแล้วอ่ะ
กับวิวนี่กลัวมีปัญหากันไหมคะ
กับใครนะคะ
วิวน้องวิว
อ๋อคงไม่อะค่ะ คือเราก็รู้จักกันนะอะไรเงี้ยเราก็ทำงานด้วยกันอยู่
สนิทกันเกินคู่จิ้นอะไรนี้หลายๆคนมองว่าอย่างไร
ไม่ค่ะ จริงๆ หนูก็คุยแบบนี้กับพี่แบร์อะไรอย่างเงี้ยกับพี่บอยอะไรอย่างเงี้ยทุกคนก็แบบอยู่ในกลุ่มอะไรอย่างเงี้ยก็จะมีแบบคิดถึงหน้าอะไรอย่างเงี้ยซึ่งแบบแต่ว่าพอมันออกมาเป็นคำพูดมันเลยไม่รู้สำเนียงไงคะว่าเราหมายถึงยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ย
แล้ววันนี้เรากับพี่เจษก็ยังคงความสัมพันธ์เหมือนเดิมไม่ได้ลดลงใช่ไหมคะ
ก็ก็ยังเหมือนเดิม
ไม่ได้เลิกเหมือนในข่าวใช่ไหมคะ
ค่ะ คะ
ไม่ได้เลิกเหมือนในข่าวใช่ไหมคะ
ที่ข่าวเลิกกันอีกเหรอ
เลิก
ไม่มีไม่มีค่ะ
แต่ตอนนี้พี่เจษเลิกตั้งคำถามกับหมากยังครับว่าเรา
หยุดแล้วค่ะหยุดแล้ว
แล้วตอนนี้ทุกอย่างเคลียร์หมดแล้ว
เคลียร์หมดแล้วนะคะ
เคลียร์มาแล้ว
แต่ว่าคิมต้องเคลียร์พี่เจษกับคิม
ละครยังร่วมงานกันได้
เรื่องงานก็ต้องแยกแยะค่ะ ต้องทำงานต่อไป
อ่ะก็คลุมเครือหลายกรณีนะครับ เรียกว่าแต่ว่าน้องคิมก็ยิ้มใจดีสู้เสือนะ คือน้องเขาก็แบบว่า
แต่ว่าถ้าคิดอีกแง่หนึ่งบางทีเนี่ยเวลาที่พิมพ์เราก็ไม่รู้น้ำเสียงจริงแหละว่าเอ้ยอารมณ์นี้มันโกรธหรือเล่นหรือจริงหรือว่าอะไรยังไงเนี่ย
ครับ
เออไออักษรหลายๆอย่างเนี่ยบางครั้งมันก็เข้าใจผิดกันก็เยอะนะคะแต่ในเมื่อคิมบอกว่าไม่มีอะไรอ่ะเราก็ต้องบอกว่าไม่มีอะไร
เมื่อกี้เนี่ยมีจะมีนักข่าวถามว่า เอ้ยทำไมเอ่อใน ไอ จี ของคุณเจษเนี่ย
ค่ะ
ลบรูปที่เป็นบวงสรวงละครที่มีคุณหมากอยู่ในนั้น คือเลยเคยลงไปหลายวันแล้ว แล้วอยู่ดีก็ลบออกหมดเลย คนก็เลยถามว่าเอ้ยลบทำไม น้องคิมบอกว่าไม่รู้ไม่รู้ว่าลบ ไม่รู้เหมือนกันว่าลบทำไมนะครับอืมนะ
อันนี้นะคะแต่
ครับ
ก็ลง ไอ จี ยืนยันว่าไม่เกี่ยวกับคิมแล้วก็หมากเพราะว่าจริงๆแล้วทั้งคู่ก็ยังทำงานกับผมอยู่ด้วยนะคะ
อ่า
อันนี้ก็บอกว่าชอบกลางคืนทำงานเย็นสบายอากาศดี